พริกค่ะ น้ำพริก ปลาฉลาด เรียกง่ายๆก็คือป่น ป่นปลาฉลาด หอมน้ำพริกเผา หอม หอมเจียว ลองทอดมันดูบ้าง ทอดมันปลา กินกับผัก อร่อยค่ะ มีผักหลายอย่างให้เลือก เป็นน้ำ แกงคั่วหอยขมค่ะ แกงคั่วหอยขมใส่ชะอมกับใบชะพลู
หอยขมมีกี่ตัวเอง
ค่ะ นี่เป็นผัดยอดมะระหวานหรือยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอย
อร่อย
หอม กระเทียมหอมกระทะผัด พริกค่ะ น้ำพริก ปลาฉลาด เรียกง่ายๆก็คือป่น ป่นปลาฉลาด บรรยากาศดีมากเลยนี่ เป็นมะระขี้นกต้มกับน้ำพริกปลาฉลาด เป็น ประมาณว่าน่าจะเป็นผัดไฟแรง
ผักผัดฟักแม้วอร่อยสุด
กระทะร้อนๆเสร็จก็โยนผักลงไป เพราะได้กลิ่นหอมของกระทะ จะเข้ากรุงเทพ เป็นยำถั่วพู พริกค่ะ น้ำพริก ปลาฉลาด เรียกง่ายๆก็คือป่น ป่นปลาฉลาด กินกับผัก อร่อยค่ะ มีผักหลายอย่างให้เลือก อร่อยจ้ะ หิวค่ะ ขออภัยถ้าทำให้เพื่อนๆหิว อร่อยค่ะ ยำถั่วพู อร่อยจ้ะ หิวค่ะ ขออภัยถ้าทำให้เพื่อนๆหิว อร่อยจ้ะ หิวค่ะ ขออภัยถ้าทำให้เพื่อนๆหิว หอมน้ำพริกเผา หอม หอมเจียว ลองทอดมันดูบ้าง ทอดมันปลาหิว แกงคั่วหอยขมค่ะ แกงคั่วหอยขมใส่ชะอมกับใบชะพลู
หอยขมมีกี่ตัวเอง
หอมน้ำพริกเผา หอม หอมเจียว ลองทอดมันดูบ้างทอดมันปลา บรรยากาศดีมากเลยนี่ เป็นมะระขี้นกต้ม กับน้ำพริกปลาสลัด เป็น ประมาณว่าน่าจะเป็นผัดไฟแรง
ผักผัดฟักแม้วอร่อยสุด
กระทะร้อนๆเสร็จก็โยนผักลงไปเพราะได้กลิ่นหอมของกระทะ ปลาสลัดน่าจะย่างค่ะย่างแล้วก็เอามาตำน้ำพริก เขาทานต่อนะคะกาย เหนียวหนึบค่ะ น้ำแกงข้นๆเลย ข้นมากค่ะใบ ชะอม กับใบชะพู หอยขมลูกโตๆมาทานข้าวกลางวันด้วยกันค่ะเพื่อนๆทานข้าวกลางวัน ระหว่างทาง นี่เป็น ผัดยอดมะระหวานหรือยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอย หอม กระเทียมหอมกระทะผัด หอมน้ำพริกเผา หอม หอมเจียว ลองทอดมันดูบ้างทอดมันปลาหิว เป็นแกงคั่วหอยขมค่ะ แกงคั่วหอยขมใส่ชะอมกับใบชะพู
สังคมนี้คือตัว
ค่ะ อืมต้องราดด้วยน้ำจิ้ม ออกหวานหวาน มีแตงกวากับถั่วลิสงด้วย
เนื้อหอมจะหอม
อืม
ปลาย่าง
ปลาย่าง อร่อยจ้ะ หิวค่ะ ขออภัยถ้าทำให้เพื่อนๆมีปลาสลัดน่าจะย่างค่ะย่างแล้วก็เอามาตำน้ำพริก ขอทานต่อนะคะ อืมต้องราดด้วยน้ำจิ้ม ออกหวานหวาน มีแตงกวากับถั่วลิสงด้วย กินกับผัก อร่อยค่ะมีผักหลายอย่างให้เลือก
ปลาไม่ออก
ปลาฉลาด ใช่คล้ายๆ คล้ายๆปลาเนื้ออ่อน
เนื้อหอมจะหอม
อืม
ปลาย่าง
ปลาย่าง นี่เป็น ผัดยอดมะระหวานหรือยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอย หอม กระเทียมหอมกระทะผัด จะเข้ากรุงเทพ เป็นยำถั่วพู นี่เป็นผัดยอดมะระหวานหรือยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอย หอมกระเทียมหอมกระทะผัด ปลาฉลาดได้จะย่างค่ะย่างแล้วก็เอามาตำน้ำพริก เขาทานต่อนะคะ หอมน้ำพริกเผา หอม หอมเจียว ลองทอดมันดูบ้างทอดมันปลา หอมน้ำพริกเผา หอม หอมเจียว ลองทอดมันดูบ้างทอดมันปลา
เนื้อหอมจะหอม
อืม
ปลาย่าง
ปลาย่าง อืมต้องราดด้วยน้ำจิ้ม ออกหวานหวาน มีแตงกวากับถั่วลิสงด้วย น้ำแกงข้นๆเลย ข้นมากค่ะใบ ชะอม กับใบชะพู หอยขมลูกโตๆพริกค่ะ น้ำพริก ปลาฉลาด เรียกง่ายๆก็คือป่น ป่นปลาฉลาด มาทานข้าวกลางวันด้วยกันค่ะเพื่อนๆทานข้าวกลางวัน ระหว่างทาง พริกค่ะ น้ำพริก ปลาฉลาด เรียกง่ายๆก็คือป่น ป่นปลาฉลาด มาทานข้าวกลางวันด้วยกันค่ะเพื่อนๆทานข้าวกลางวัน ระหว่างทาง ปลาฉลาดได้จะย่างค่ะย่างแล้วก็เอามาตำน้ำพริก เขาทานต่อนะคะกาย เหนียวหนึบค่ะ น้ำแกงข้นๆเลย ข้นมากค่ะใบ ชะอม กับใบชะพู หอยขมลูกโตๆอร่อยมากค่ะ อร่อยค่ะยำถั่วพู อร่อยจ้ะ หิวค่ะ ขออภัยถ้าทำให้เพื่อนๆหิว
เนื้อหอมจะหอม
อืม
ปลาย่าง
ปลาย่าง หอมน้ำพริกเผา หอม หอมเจียว ลองทอดมันดูบ้างทอดมันปลา กินกับผัก อร่อยค่ะมีผักหลายอย่างให้เลือก ปลาฉลาด ใช่คล้ายๆคล้ายๆปลาเนื้ออ่อน พริกค่ะ น้ำพริก ปลาฉลาด เรียกง่ายๆก็คือป่น ป่นปลาฉลาด อร่อยมากค่ะ ปลาฉลาดได้จะย่างค่ะย่างแล้วก็เอามาตำน้ำพริก ขอทานต่อนะคะน้ำแกงข้นๆเลย ข้นมากค่ะใบ ชะอม กับใบชะพู หอยขมลูกโตๆปลาฉลาดได้จะย่างค่ะย่างแล้วก็เอามาตำน้ำพริก ขอทานต่อนะคะ ปลาฉลาด ใช่คล้ายๆคล้ายๆปลาเนื้ออ่อน อร่อยมากค่ะ หิว เป็นแกงคั่วหอยขมค่ะ แกงคั่วหอยขมใส่ชะอมกับใบชะพู
หอยขมมีไม่กี่ตัวเอง
ค่ะ อร่อยมากค่ะ พริกค่ะ น้ำพริก